วันนี้มีทหารไทยเนี่ยเหยียบกับระเบิดอีกแล้ว แล้วก็ขาขาดหนึ่งนายบาดเจ็บอีกสองนายรวมเป็นสามนายวันนี้ เพราะว่า ไอการเหยียบระเบิดในวันนี้มันจะทำให้เหตุการณ์มันลุกลามบานปลายจนก่อให้เกิดการปะทะกันรอบสามไหมคะ
มันมันมันก็มีโอกาสครับเพราะว่า ไอ้เส้นทางที่เรา ลาดตระเวนนี่ปกติอย่างที่ที่ที่โดนเนี่ยมันอยู่ซ่องชะงำนะ ที่ที่เราโดนระเบิดอยู่ซ่องชะงำนี่คือ
อยู่พลันยาวพ่อ
อยู่พลันยาวเหรอ
ใช่
ถ้าถ้าถ้ามันถ้าถ้ามันนี้มันคงคงจะเข้ามาวางใหม่
อ่า
แต่แต่ได้ได้ได้ดูข่าวแล้วว่ามันมันมันเป็นมันมีสะเก็ดด้วย
อืม
มันมีสะเก็ดนี่เพราะว่ามันเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
อืม
ทำธรรมดานี่สะเก็ดระเบิดไอ้พวก
พี เอ็ม
พี เอ็ม เอ็น เนี่ยมันจะไม่มีสะเก็ด
อืม
หรือรู้สึกว่ามันมันมันมีสะเก็ดฝังในในคอคนหนึ่งไหมของทหารเรา พอมองว่ามัน มัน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 ต้องไอ้นี่อยู่แล้วแล้วต้องดูดูว่าเขาจะจะยังไงนะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ระเบิดที่มาแอบวางไว้ตั้งแต่ช่วงแรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่มีไม่มี
อืม
ถ้าเป็นเขตนี้แต่ก่อนไอ้ของเราเนี่ยเขาจะมีหน่วยที่แม็ก
ค่ะ
ที่แม็กลงเก็บกู้หมดแล้ว
อืม
เขาทำเครื่องหมายมีที่แม็กลงทำเก็บกู้
ค่ะ
ส่งพื้นที่คืนหมดแล้วส่งพื้นที่ปลอดภัยให้แล้ว
อ่า
แต่ก่อน
แล้วถ้าเป็นลักษณะของ พี เอ็ม เอ็น เนี่ยมันก็ไม่มีสะเก็ด
มันไม่มีสะเก็ด
อืม
แต่คือ พวกพวกที่ถ้ามีสะเก็ดมันจะเป็นพวกแสวงเครื่องมากกว่า
ลักษณะแบบนี้การวางมันมาวางไว้ยังไงเขาบอกถ้าเป็นแสวงเครื่อง
แสวงเครื่องคงจะเอาพวกพีเบียนนี่แหละมามา มามากดทับ มากดทับพวกไอ้ พวกลูกคอลูกอะไรนะพวกลูกคอพวกลูกพวกพวกไอ้
ค่ะ
ไอ้แกนข้าวโพดพวกอะไรนี่นะ
อืม
พวกไอ้นี่พวกไอ้นี่กบกระโดดพวกอะไรนี่มันจะเอามากดทับ
ค่ะ
พอเราเราไปเหยียบมันก็จะระเบิดแล้วก็ตัวนั้นก็มันก็จะเป็นสะเก็ด
อืมคือเหมือนเหยียบ พี เอ็ม เอ็น เสร็จไอ้ตัวที่วางทับไอ้ตัวที่วางอยู่ข้างล่างก็แตกด้วย
ครับ
สะเก็ดมันก็เลยกระเด็นขึ้นมา
เหมือนเหมือนกับมันมันจะทำ อย่างบางครั้งมันก็เอา ดักรถถัง
อืม
มาไว้ข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็เอาพีเอ็นมาไว้ มาไว้ไอ้ข้างบน
อืม
แต่เวลาเหยียบนี่ คือถ้ามันเอาพีเอ็นไว้ข้างบนมันมันต้องหันหน้าลง
ค่ะ
เวลามาฮะมันมันมันมาวางมันจะกลับหน้าลงให้ให้มันกดให้ระเบิดตัวตัวล่างทำงาน ตัวนี้มันจะอันตรายตัวนี้มันอันตรายมากกว่า
ในยุคสมัยก่อนเนี่ยมันเคยทำแบบนี้ไหมพ่อหรือมันเป็นวิวัฒนาการใหม่ของมัน
เคยเคย สมัยก่อนมันก็เอาลูกลูกคอเนี่ยแหละคอลูกปืนโคกปืนคอเนี่ย มามาแสวงเครื่อง
ค่ะ
ให้หล่นใส่ใส่หิน
อืม
เวลาเราไปทำเป็นลวดสะดุดเตะแล้วก็หล่นใส่หิน
ค่ะ
ถ้ามีมีมีสะเก็ดอย่างนี้มันมันคงจะเป็นแสวงเครื่อง
วันนี้พ่อได้ยินเสียงตอนที่ระเบิดไหมคะ
มันเมื่อวานก็ได้ยินเมื่อวานนี่เห็นควันขึ้นเลยแต่วันวันนี้ก็ได้ยินได้ยินช่วงประมาณเกือบเที่ยง
ค่ะ มันมันดังแบบขนาดไหนครับพ่อ
เมื่อวันนี้ดังดังไม่ค่อยแรง
อืม
เมื่อวานนี้ดังแรง
อืม
เมื่อวานนี้
พ่อเห็นควันขึ้นตรงจุดไหนยังไงอะครับพ่อ
เมื่อวานนี้ไอ ชาวบ้านไป ฌาปนกิจศพอยู่อยู่วัดมองไปนี่เห็นควันเลย เอออยู่นู่นล่ะอยู่ ถ้าถ้ามองไปมันก็ ช่วงไอ้ระหว่างภูมะเขือกับวัดแก้ว
อ่าอืมอืมคือเป็นควันขึ้นมาเลย
เป็นควันขึ้นเลย
ก็คือแปลว่าชาวบ้านกำลังจะร่วมงานศพกันก็บึ้มขึ้นมาเลย
เพราะเพราะว่าอยู่อยู่ตรงเมมน่ะมันจะมองไปมันจะเห็น มันจะเห็นในภูเขาเป็นได้นี่มันก็จะเห็นลูกควันขึ้น
อ่า ประมาณสักกี่โมงครับพอเมื่อวาน
มันก็ช่วงบ่ายเลยเที่ยงแล้วล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะเผาศพช่วงบ่ายๆช่วงบ่ายสามบ่ายบ่ายสองบ่ายสาม
ชาวบ้านพากันตกใจไหมครับพ่อ
เขาก็มองแต่ว่าเขาก็วิจารณ์กันอยู่ว่า มันมันเป็นไอ้ ไฟไหม้หรือเปล่าหรือว่าไอ้นี่เขาทำลายระเบิดนะ
อ่า
เพราะว่ามันมันดังทุกวันชาวบ้านก็เลยแบบคุ้นๆหน่อย
อืม
แบบไม่ไม่ไม่แตกตื่นหน่อย
อืมมันเหมือนเป็นระเบิดลูกแรกหลังจากที่รับการเลือกตั้งเลยไหมคะรับผลการเลือกตั้งเลยไหมคะพ่อ
มัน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 ดังทุกวันนะอย่างนี้แต่ว่ามันมันมันไม่มันจับจุดไม่ได้ว่ามันเป็นระเบิดเขาทำลายหรือว่าไฟไหม้อย่างนี้นะ อืมเพราะ
แต่อย่างนี้พอมีข่าวว่าทหารบาดเจ็บเนี่ยก็คือชัดเจนว่าไอ้นี่ละเออว่าเป็นการเหยียบระเบิด
แน่แน่นอนถ้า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 เหยียบกับระเบิดอย่างนี้นี่ ถ้าดูแล้วถ้ามันเป็นแบบ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าเป็นการมาวางใหม่นี่ แน่นอนมันมันมันเริ่มแล้วนะเริ่มอย่างนี้เริ่มเริ่มมีมีมี วี่แววว่าจะ เริ่มจะมีการเข้ามายั่วยุมีการปะทะขึ้นมาอีกแล้ว
อืมพอเราพูดถึงไอ้ฐานชนแดนที่มันอยู่ตรงพลานยาวเนี่ยที่เราพูดคุยกันเมื่อกี้มันมันอยู่ติดกับฝั่งของเขมรเนี่ยฝั่งไหนยังไงครับพ่อ
ฐานชนแดนมันก็จะมัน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 จะติดกับเขมร
อืม
คือคือคือเราจะอยู่ อยู่ฝั่งหนึ่งเขาก็อยู่ฝั่งหนึ่ง
อืม
ฐานชนแดนนี่คือ มันจะไม่ไกลไม่ไกลกันเท่าไหร่
อืม มันตรงข้ามกับอะไรของเขมรครับพ่อตรงนั้น
พ่อก็พ่อก็ไอ้นี่ไม่ไม่ไม่ถูกเพราะว่าฝั่งเขมรมัน มันเป็นพื้นที่ข้างล่างนะ
อ๋อเราอยู่สูงกว่า
ใช่
อืมแต่พ่อก็เชื่อว่ามันมีการเข้ามารอบวางไว้
ใช่เพราะว่าแต่ก่อนนี่เขาก็เขาก็เขาก็เดินปกติอยู่
ค่ะ แล้วว่าหลังจากนี้ต้องระวังอีกแล้ว
ต้องระวัง เพราะว่ายังไงกัมพูชามันก็ไม่นี่หรอกไม่ไม่ไม่ ไม่ไอ้นี่หรอกแต่ว่าฐานชนแดนของเรามันจะมีหลายที่
ค่ะ
อยู่ซ่องทางงามก็มีชนแดน
ค่ะ
อยู่ ช่องบกก็มี
อ๋อ
เรามีสอง